วิเคราะห์บอลเด็ดวิจารณ์บอลเด่นที่น่าลงทุนประจำวันศุกร์ที่ 18 มีนาคม พุทธศักราช 2565 วันนี้เพื่อนๆก็อยู่กับติวบอลเต็งกันอีกเช่นเคยนะครับ เหมือนเดิมนะฮะก่อนอื่นเรามาอัปเดตผลการแข่งขันที่เราได้วิเคราะห์กันไว้เมื่อวันก่อนนะครับคู่แรกเป็นไบรตันกับสเปอร์นะครับคู่นี้ด้วยฟอร์มเกมรับที่ย่ำแย่อันดับต้นๆของลีกอย่างไบรตันไม่น่าจะต้านทานการมาเยือนของสเปอร์ได้นะครับคู่นี้ผมมองว่าสเปอร์ควรจะบุกมาเก็บ3แต้มไปนะครับสุดท้ายก็เป็นโรเมโรแล้วก็แฮร์รี่เคนนะครับซัดกันไปคนละประตูพาสเปอร์เก็บ3แต้มกลับบ้านไปนะครับคู่ที่2ลิวกับเชลซีนะครับนั่นนี่เป็นเลกที่2ที่ทั้งคู่เจอกัน หลังจากเลกแรกเนี่ยเป็นเชลซีนะครับเก็บชัยชนะมาก่อนด้วยสกอร์2-0 และหลังจากนั้นทั้งคู่ก็ต่างโชว์ฟอร์มโหดด้วยกันทั้งคู่นะครับแต่ว่าด้วยศักยภาพของทีมคู่นี้ผมยกให้เชลซีแข็งแกร่งกว่ากับสุดท้ายเชลซีก็ทำได้นะครับเป็นเซซ่า อัสปลิเกต้าซัดประตูชัยนะฮะพาทีมเชลซีผ่านเข้ารอบ8ทีมไปได้นะครับคู่ที่3เป็นยูเวนตุสกับบียาร์เรอัลนะครับคู่นี้ในเลกแรกที่เจอกันเนี่ยจบลงด้วยการเสมอนะครับแต่ว่านัดนี้ผมมองว่ายูเวนตุสดูแกร่งกว่านะครับจากเกมในบ้านที่10นัดล่าสุดเนี่ยยังไม่แพ้ใครเลยนะครับแล้วก็ชนะไปถึง8ใน10นะส่วนบียาร์เรอัลนั้นแพ้ไป3จาก5เกมเยือนล่าสุดนะครับตรงนี้ผมมองว่ายูเว่น่าจะใช้ข้อได้เปรียบนี้อัดบียาร์เรอัลได้นะครับแต่สุดท้ายนะกลับเป็นยูเวนตุสนะที่แม้ว่าจะเล่นดีมีโอกาสมากกว่านะครับแต่พลาดเสียจุดโทษไปถึง2ครั้งส่งผลในนัดนี้นะครับแพ้ในบ้านไปแบบหมดรูปนะเป็นบียาร์เรอัลที่ผ่านเข้าสู่รอบต่อไปนะครับคู่สุดท้าย อาร์เซนอลกับลิเวอร์พูลนะครับคู่นี้เอาจริงๆค่อนข้างสูสีนะครับจากฟอร์มของปืนใหญ่ที่ช่วงหลังมาเนี่ยติดลมบนแล้วนะฮะชนะรัวๆแล้วก็ฟอร์มของลิเวอร์พูลเนี่ยที่ก็ดีมาตลอดทั้งฤดูกาลนะครับซึ่งจากสถิตินะหากมองจากสถิติที่หงแดงบุกไปเยือนเอมิเรตส์สเตเดียมนั้นนะครับกลับพบว่า เป็นทีมเยือนนะครับที่สามารถเก็บชัยชนะไปได้ใน2ครั้งล่าสุดนะครับซึ่งนัดนี้ผมมองว่าผลน่าจะออกมาคล้ายๆกับแบบนั้นนะครับสุดท้ายเป็นไปตามคาดครับ <coughs> ทัพปืนใหญ่ไม่อาจต้านทานฟอร์มอันร้อนแรงของลิเวอร์พูลได้นะครับเป็นหงแดงที่บุกมาเก็บชัยชนะไป2-0 โดยโจต้าและก็เฟอร์มิโนนะครับที่ถูกเปลี่ยนมาในครึ่งหลังซัดประตูไปนะครับสรุปผลประกอบการนะฮะเราวิเคราะห์กันถูกไป3คู่นะครับพลาด1คู่คู่ยูเวนตุสกับบียาร์เรอัลซึ่งไม่น่าพลาดเลยครับเสียดายจริงๆในส่วนของคู่นี้นะครับ แต่ไม่เป็นไรนะครับเรามาเริ่มใหม่ในวันนี้นะครับวันนี้ก็มี4คู่เหมือนเดิมนะครับคู่แรกเป็นซัสโซโลกับสเปเซียนะครับคู่ที่2เป็นโบคุมกับโบรุสเซียมึนเช่นกลัดบัคนะครับคู่สุดท้ายขออภัยนะครับคู่ที่3เป็นบิลเบากับเกตาเฟ่และคู่สุดท้ายเป็นวูฟกับลีดส์ยูไนเต็ดนะครับเดี๋ยวเรามาดูคู่แรกกันก่อนนะครับคู่แรกซัสโซโลเตะกับสเปเซียเนี่ยเตะกันที่ เที่ยงคืน 45 นะครับคืนวันศุกร์ตามเวลาบ้านเรานะครับโดยตอนนี้เนี่ย เจ้าบ้านซัสโซโลนะครับทีมจากอันดับที่ 10 นะตอนนี้มี 40 แต้มนะครับทางทีมเยือนนะสเปเซียนะครับอยู่อันดับที่ 15 ตอนนี้มี 29 แต้มแต้มห่างกันเพียงแค่ 11 แต้มเท่านั้นเองนะครับ โดย 7 ครั้งล่าสุดนะครับที่ทั้งคู่พบกันก็เป็นทางซัสโซโลนะครับที่เก็บชัยชนะไปได้มากกว่าชนะไปได้ 5 ครั้งนะครับสเปเซียชนะไปได้ครั้งหนึ่งเสมอกันครั้งหนึ่งครับครั้งล่าสุดที่เจอกันนะครับก็จบลงด้วยการเสมอ2-2 ในบ้านของสเปเซียนะครับ เดี๋ยวเรามาดูภาพรวมนะฮะของทั้งคู่ในฤดูกาลนี้กันนะครับเกมเหย้าของซัสเซาโลนั้น 14 ครั้งชนะไปเพียงแค่ 4 ครั้งเท่านั้นเองครับ แพ้ 5 เสมอ 5 นะครับเปอร์เซ็นต์ rate อยู่ที่ 28.6% ในส่วนของเกมเยือนของสเปเซียนะครับ 15 นัดก็ชนะไปแค่ 4 เท่ากันนะครับแต่แพ้เยอะกว่านะแพ้ 9 นะครับเสมอ 2 เปอร์เซ็นต์ rate อยู่ที่ 26.7% นะครับตรงนี้ซัสเซาโลได้เปรียบอยู่นิดหนึ่งนะครับเดี๋ยวเรามาดูสถานการณ์ปัจจุบันนะของทั้ง 2 ทีมกันซัสโซโลเนี่ยล่าสุดบุกไปเสมอซาแลนิตาน่านะครับด้วยสกอร์2-2 ซึ่งก่อนนั้นเนี่ย บุกไปชนะ AC เวนิชนะครับด้วยสกอร์4-1นะครับส่งผลให้ตอนนี้เนี่ยซัสโซโลนะครับยังไม่แพ้ใครเลยมา 5 นัดติดนะครับในส่วนของเกมเยือนขออภัยนะครับในส่วนของเกมเหย้าของซัสโซโลนะ 4 นัดล่าสุดที่เปิดบ้านนะครับพวกเขาแพ้ 2 ชนะ 2 นะครับซึ่งชนะ2ขออภัยนะครับแพ้ 2 ชนะ 1 เสมอ 2 นะครับพูดไปนิดหนึ่งนะฮะก็เป็น 2 ครั้งล่าสุดนี้ที่ยังไม่แพ้ใครเลยก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีขึ้นนะครับในส่วนของเกมรับในบ้านของซัสโซโลนะครับทำให้10 นัดล่าสุดจบลงที่ชนะ 4 เสมอ 3 แพ้ 3นะครับในส่วนของทีมเยือนนะฮะอย่างสเปเซียนัดล่าสุดถือว่าทำได้ดีนะครับที่เปิดบ้านรับการมาเยือนของกายารีแล้วก็เก็บชัยชนะในบ้านไปด้วยสกอร์2-0 แม้ว่าก่อนหน้านั้นจะแพ้ยูเวนตุสในเกมเยือนนะครับด้วยสกอร์0-1นะครับในส่วนของเกมเยือนนะครับของสเปเซีย 5 นัดล่าสุดที่พวกเขาออกไปเยือนนะครับค่อนข้างย่ำแย่นะชนะไปได้แค่นัดเดียวจากเอซีมิลานนะครับด้วยสกอร์2-1ในส่วนของเกมเยือนเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างน่าเป็นห่วงเลยทีเดียวนะครับ10 นัดล่าสุดของสเปเซียจบลงด้วยสกอร์4 ชนะนะครับชนะ 4 เสมอ 1 แพ้ 5 นะครับก็ค่อนข้างน่าเป็นห่วงเลยในฟอร์มของสเปเซียนะครับเดี๋ยวเรามาดูความพร้อมของทั้ง 2 ทีมในนัดนี้กันนะครับนัดนี้ซัสโซโลจะขาดฟิลิปส์ดูริซิสนะครับเจเรมี่ตนยันและก็เปโดรโอเบียงที่เจ็บนะครับรวมไปถึงทางจาโคโมรัสปาโดรีนะครับที่ได้รับใบแดงในนัดที่แล้วนะครับทำให้ต้องพักในนัดนี้ไปนะครับในส่วนของสเปเซียนัดนี้จะไม่มีลีโอเซนาและก็จาโคโปซาร่าที่เจ็บนะครับรวมไปถึงทางเอบริมาคอลลี่นะครับที่ต้องรอประเมินอีกทีหนึ่งว่าสามารถลงสนามมาเจอกับซัสซาโลได้หรือเปล่านะครับคู่นี้ผมมองว่า ซัสเซาโลดูจะเป็นทีมเต็งนะครับเนื่องจากตอนนี้เนี่ยพวกเขาครองสถิติยังไม่แพ้ใครเลยมา 5 นัดติดพร้อมกับเกมในบ้านที่ 2 นัดล่าสุดก็ยังไม่แพ้ใครเลยนะครับโดยทุกๆเกมที่กล่าวมาทั้งหมดพวกเขาสามารถทำประตูได้อย่างน้อยๆ2ประตูทุกนัดนะครับซึ่งทางสเปเซียเองเนี่ยเพิ่งมาเก็บชัยชนะในนัดล่าสุดนี้เองนะครับหลังจากแพ้มา 4 นัดติดนะครับแล้วก็ในเกมเยือน2 นัดหลังก็แพ้รวดนะครับจากสถิติที่ผมพูดมาทั้งหมดผมว่าเพื่อนๆก็น่าจะเห็นพ้องต้องกันนะครับว่าตรงนี้ซัสเซาโลแข็งแกร่งกว่าและก็น่าจะเก็บชัยชนะไปได้นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูคู่ที่2นะฮะ คู่ที่ 2 เราขยับมาที่บุนเดสลีกานะครับเป็นโบคุมนะครับจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของมึนเช่นกลัดบัคนะครับผมคู่นี้เตะกันในเวลา 2:30 น.นะครับตามเวลาบ้านเราในคืนวันศุกร์นะฮะตอนนี้เนี่ยโบคุมนะครับเจ้าบ้านอยู่ในอันดับที่ 11 นะมี 32 แต้มนะครับในส่วนของทีมเยือนอย่างมึนเช่นกลัดบัคนะครับอยู่ในอันดับที่ 13 มี 30 แต้มแต้มห่างกันเพียงแค่ 2 แต้มเท่านั้นเองนะครับโดย 10 ครั้งล่าสุดที่ทั้งคู่เจอกันนะครับก็เป็นมึนเช่นกลัดบัคนะครับที่เก็บชัยชนะไปได้มากกว่าชนะไป 5 ครั้งนะครับโบคุมชนะไป 3 ครั้งเสมอกัน 2 ครั้งนะครับนัดล่าสุด2นัดล่าสุดที่เจอกันนะครับเล่นในบ้านของมึนเช่นกลัดบัคทั้ง 2 นัดนะครับก็เป็นเจ้าบ้านเก็บชัยชนะไปด้วยสกอร์2-1 ทั้ง 2 นัดเลยนะครับก็ถือว่าเป็นมึนเช่นกลัดบัคนะครับที่ครองความได้เปรียบใน 2 นัดล่าสุดไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูภาพรวมนะครับของทั้งคู่ในฤดูกาลนี้นะครับ โบคุมนะครับเกมเหย้าในบ้านเนี่ย13 นัดชนะไป 7 เสมอ 3 แพ้ 3 ดูดีเลยทีเดียวนะครับเปอร์เซ็นต์เรทสูงถึง 53.8% ในส่วนของทีมเยือนนะครับมึนเช่นกลัดบัคนะครับ13 ครั้งที่ออกไปเยือนนะครับชนะแค่ 2 เท่านั้นเองกับแพ้ 8 เสมอ 3 ค่อนข้างย่ำแย่นะเปอร์เซ็นต์เรทต่ำเตี้ยเรียดินเลยนะครับ 15.4% นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูสถานการณ์ล่าสุดของทั้งคู่กันนะครับนัดล่าสุดของโบคุมเนี่ยบุกไปแพ้กับไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตนะครับหลังจากไม่แพ้ใครเลยมา 2 นัดติดซึ่งก็น่าเสียดายในนัดล่าสุดนี้นะครับซึ่งในส่วนของเกมเยือนนะฮะ7 ครั้งล่าสุดที่เปิดบ้านโบคุมสามารถเอาชนะไป 3 ครั้งนะครับซึ่งเอาจริงก็แพ้ไปเพียงแค่ 2 ครั้งเท่านั้นเองให้กับไลป์ซิกแล้วก็ฟอร์ทูน่าดูเซลซอฟนะครับที่เหลือก็ ถือว่าใช้ได้เลยนะครับในส่วนของเกมรับในบ้านของโบคุมนะครับในส่วนของทีมเยือนนะฮะ มึนเช่นกลัดบัคนัดล่าสุดถือว่าทำได้ดีนะครับเก็บชัยชนะเหนือเฮธ่าเบอร์ลินในบ้านไปได้ด้วยสกอร์2-0นะครับแต่ว่าในส่วนของเกมเยือนนะครับพวกเขาทำได้ไม่ค่อยดีเลยนะครับทำได้ดีที่สุดก็คือเสมอกับอาร์เมเนียบิเลเฟลนะครับด้วยสกอร์1-1ที่เหลือแพ้รวดนะครับทำให้4นัดล่าสุดเนี่ยสถิติอย่างแย่เลยนะครับชนะ2เสมอ2แพ้ไปถึง6นะครับเดี๋ยวเรามาดูความพร้อมนะครับของทั้งคู่ในนัดนี้กันนะครับโบคุมนัดนี้นะครับต้องเผชิญกับปัญหาคลัสเตอร์โควิดนะภายในสโมสรนะครับทำให้ทั้งหลุยส์ฮาร์ดวิกนะครับแม็กซิมลีกส์นะครับลงสนามไม่ได้นะครับแล้วก็หลังจากตรวจเพิ่มเติมเนี่ยก็เจออีกทั้ง คริสเตียนแกมบัวนะครับโรเบิร์ตเทสเซนะครับมิลอสพานโตวิชนะครับรวมไปถึงทางดานิโลโซอาเรสแล้วก็แดนนี่บลูนะครับอาทิตย์2รายหลังเนี่ยอาการเจ็บนี่ก็ยังไม่ดีขึ้นเลยนะครับซึ่งนี่ ที่น่าจะเป็นไปได้ที่สุดก็น่าจะเป็นทางไซมอนโซเลอร์นะครับที่ใกล้หายเจ็บแล้วนะครับน่าจะ กลับมาลงช่วยทีมได้ในนัดนี้นะครับในส่วนของมึนเช่นกลัดบัคนะครับนัดนี้อาร์ดีฮุตเตอร์นะครับก็ยังไม่สามารถลงมาคุมทีมข้างสนามได้อีกหนึ่งนัดนะครับเนื่องจากแกติดโควิดนะซึ่งนัดที่แล้ว ที่ชนะเฮท่าเบอร์ลินเนี่ยแกก็ไม่ได้ลงนะครับซึ่งโควิดเนี่ยก็ลามไปถึงตัวนักเตะด้วยนะครับคือนิโก้เอลเวดีนะครับที่ล่าสุดเนี่ยมีผลตรวจเป็นบวกก็ ลงสนามไม่ได้แน่นอนนะครับ ในส่วนของตัวผู้เล่นที่บาดเจ็บในนัดนี้ก็เหลือแค่ มาดูดูกูเร่เท่านั้นเองนะครับส่วนโจนาสฮอฟมันเนี่ยก็ใกล้กลับมาลงสนามได้แล้วนะครับใน นัดนี้เนี่ย ค่อนข้างน่าเป็นห่วงในส่วนของโบคุมนะครับ ที่ต้องเผชิญกับปัญหาโควิดภายในทีมนะครับประกอบกับเกมในบ้านที่7นัดล่าสุดเนี่ยสามารถเก็บชนะเอาถ้ามองแค่ชัยชนะนะสามารถเก็บชัยชนะไปได้แค่2-3นัดเท่านั้นเองนะครับนัดนี้กลัดบัคนะครับน่าจะฉวยโอกาสนี้นะครับบุกมาเก็บ3แต้มในตอนนี้นะครับที่โบคุมอ่อนแรงลงนะครับจบเกมคู่นี้ผมมองว่าด้วยสถานการณ์แบบนี้เนี่ยมึนเช่นกลัดบัคกันนะครับมีโอกาสสูงที่จะบุกมาเก็บชัยชนะนะครับเดี๋ยวเรามาดูคู่ที่3นะฮะ แอตเลติกบิลเบานะครับจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของเกตาเฟ่นะครับคู่นี้เราอยู่ในศึกลาลิก้านะคู่นี้เตะกันดึกมาอีกหน่อยนะครับตี 3คืนวันศุกร์ตามเวลาบ้านเรานะครับโดยตอนนี้บิลเบานะครับเจ้าบ้านอยู่อันดับที่8นะครับมี40แต้มนะครับในส่วนของทีมเยือนอย่างเกตาเฟ่นั้นตอนนี้อยู่อันดับที่15ตอนนี้มี28แต้มแต้มห่างกัน1โหลถ้วน1โหลถ้วนๆเลยนะครับ12แต้มนะครับโดย10ครั้งล่าสุดที่ทั้งคู่เจอกันนะครับผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะไปคนละ2ครั้งนะครับแล้วก็เสมอกัน6ครั้งค่อนข้างสูสีเลยทีเดียวนะครับนัดล่าสุดที่เจอกันนะครับก็จบลงด้วยการเสมอในบ้านของเกตาเฟ่แบบไร้สกอร์นะครับเดี๋ยวเรามาดู ทาง ทั้ง2ทีมในฤดูกาลนี้นะครับสถานการณ์นะ ทางเกมเหย้านะครับของบิลเบานะฮะ ภาพรวมในเกมเหย้าฤดูกาลนี้ของบิลเบานั้นนะครับ13นัดเนี่ยดูดีเลยนะชนะไป7เสมอ2แพ้4นะครับเปอร์เซ็นต์เรทสูงนะอยู่ที่ 53.8% ตัดกลับมาที่เกตาเฟ่นะครับในส่วนเกมเยือนฤดูกาลนี้ย่ำแย่มากๆนะครับยังไม่ชนะใครเลยนะครับแพ้8เสมอ6เปอร์เซ็นต์เรทไม่ต้องพูดถึงนะครับได้สูงแน่นอนนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูสถานการณ์ล่าสุดนะของทั้งคู่กันนะครับบิลเบานะครับนัดล่าสุดบุกไปเยือนเรอัลเบติสแล้วก็แพ้แบบน่าเสียดายนะนัดเนี้ยด้วยสกอร์0-1ไม่น่าเลยนะครับในส่วนของเกมเหย้าในบ้านนะครับของบิลเบา5นัดล่าสุดก็ถือว่า เยี่ยมเลยนะครับยังไม่แพ้ใครเลยสักครั้งนะครับเก็บชัยชนะไปได้3ครั้งพร้อมกับ2คลีนชีตสุดยอดมากนะครับในส่วนของบิลเบานะครับทางฝั่งทีมเยือนนะครับเกตาเฟ่นะครับนัดล่าสุดนะครับจบลงด้วยการเสมอยันเสมอบาเลนเซียไปได้นะครับก็ถือว่าอยู่มีสัญญาณที่ดีขึ้นมานิดนึงนะครับแต่ในส่วนของเกมเยือนนั้นไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับทำได้ดีที่สุดก็คือเสมอกับกาดิสและก็เรอัลโซซิดัสที่เหลือแพ้หมดนะครับเดี๋ยวเรามาดู ความพร้อมนะครับของทั้งคู่ในนัดนี้นะครับบิลเบานะฮะ นัดนี้ไม่มีรายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บเพิ่มเติมนะครับซึ่งก็เหลือแค่เจนี่กาเซียนะครับแล้วก็อินิโกมาติเนสนะครับซึ่งในส่วนของโคเลนนะครับอากิเรซาบาลานะครับ ก็กลับมาลงซ้อมทีมได้แล้วนะครับที่เหลือก็ครบพร้อมนะครับสำหรับบิลเบาในนัดนี้นะครับ ในส่วนของเกตาเฟ่นะครับนัดนี้เรียกได้ว่าครบพร้อมสำหรับเกตาเฟ่นะครับขาดแค่ซาบิตอับดุลลาที่เจ็บนะครับซึ่งในส่วนของอีกคนหนึ่งอย่างอารัมบารีนะครับก็หายเจ็บฟิตเต็มร้อยครับสำหรับนัดนี้นะพร้อมลงสนามนะครับคู่นี้ผมมองว่า ไม่ค่อยน่าห่วงสำหรับบิลเบานะครับเนื่องจากในเกมในบ้าน4-5 นัดหลังเนี่ยพวกเขาทำผลงานออกมาได้ค่อนข้างดูดีเลยนะครับแต่กลับกันในส่วนของเกมเยือนของเกตาเฟ่ที่ฤดูกาลนี้นะครับยังไม่สามารถเก็บชัยชนะได้เลยสักนัดนะครับจาก 14 ครั้งที่ออกไปเยือนนะครับที่แย่กว่านั้นคือ 5 นัดล่าสุดนะครับทั้งเกมเหย้าเกมเยือนนะพวกเขายังไม่สามารถเก็บชัยชนะได้เลยสักครั้งนะครับซึ่งนัดนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นโอกาสอันดีของบิลเบานะครับที่จะบุกมาเก็บ3แต้มไปแบบชิวๆนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูคู่สุดท้ายนะครับของค่ำคืนนี้เป็นคู่ไฮไลท์เลยนะครับเป็นวูฟนะครับจะเปิดโมลินิวส์นะครับรับการมาเยือนของลีดส์ยูไนเต็ดนะครับคู่นี้ก็เตะตี 3นะ เวลาเดียวกันกับคู่ของบิลเบากับเกตาเฟ่นะครับโดยวูฟเจ้าบ้านนะครับตอนนี้อยู่อันดับ 8 นะมี 46 แต้มนะครับส่วนทางลีดนะครับ ทีมเยือนอยู่อันดับที่ 16 ตอนนี้มี 26 แต้มแต้มห่างกัน 20 แต้มพอดีพอดีนะครับโดย 10 ครั้งล่าสุดที่ทั้งคู่เจอกันก็เป็นวูฟนะครับที่เก็บชัยชนะไปได้มากกว่าชนะไป 6 ครั้งลีดชนะไป 3 ครั้งเสมอกันครั้ง 1 ครั้งสุดท้ายนี่เองที่เจอกันนะครับในบ้านของลีดนะครับจบกันไปด้วยสกอร์1-1นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูภาพรวมนะฮะของทั้งคู่ในฤดูกาลนี้นะฮะวูฟ เกมเหย้านะครับ14 นัดชนะ 6 แพ้ 6 เสมอ 2 นะครับก็ไม่ได้แย่เลยนะเปอร์เซ็นต์ rate อยู่ที่ 42.9% แต่ในส่วนของเกมเยือนของลีดส์นะครับ 14 นัดเนี่ยชนะไปได้แค่ 2 เท่านั้นเองนะครับแพ้ 8 เสมอ 4 นะครับเปอร์เซ็นต์ rate ต่ำอยู่ที่ 40ขออภัยนะครับ 14.3% ตอนนี้ก็วูฟค่อนข้างได้เปรียบเลยในนัดนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูสถานการณ์ล่าสุดของทั้ง 2 ทีมนะครับในตอนนี้กันนะครับล่าสุดวูฟนะครับบุกไปเยือนเอเวอร์ตันได้นะครับด้วยสกอร์1-0นะครับสานต่อชัยชนะจากวัตฟอร์ดด้วยสกอร์4-0ทำให้ตอนนี้พวกเขาชนะมา 2 นัดติดแล้วนะครับในส่วนของเกมในบ้านของวูฟนะครับ5นัดล่าสุดที่เปิดบ้านเนี่ย ถือว่าค่อนข้างน่าเป็นห่วงเลยนะครับชนะไปได้แค่ 2 ครั้งจากวัตฟอร์ดกับเลสเตอร์เท่านั้นเองที่เหลือแพ้รวดเลยนะครับก็ ค่อนข้างน่าเป็นห่วงนะในส่วนของเกมรับในบ้านของวูฟช่วงหลังนะครับในส่วนของทีมเยือนอย่างลีดส์ยูไนเต็ดนะครับล่าสุดถือว่าทำได้ดีนะครับหลังจากแพ้ให้วิลล่ามานะครับก็สามารถเก็บชัยชนะด้วยสกอร์2-1เหนือนอริชซิตี้ไปได้นะครับในส่วนของเกมเยือนนะครับ5ครั้งล่าสุดที่พวกเขาออกไปเยือนนะครับทำได้ดีสุดก็คือเสมอกับเวสต์แฮมนะครับเมื่อนู่นก่อนนู่นเลยนะครับจากนั้น4นัดล่าสุดมาก็เก็บชัยชนะไม่ได้อีกเลยนะครับวูฟว่าหนักแล้วนะครับลีดหนักกว่านะครับทำให้ตอนนี้นะครับ10นัดล่าสุดของลีดนะครับมีสถิติชนะ2แพ้7เสมอ1ค่อนข้างย่ำแย่เลยนะครับลีดช่วงหลังนะครับเดี๋ยวมาดูในส่วนความพร้อมนะครับของทั้งคู่ในนัดนี้กันนะครับ วูฟนะครับนัดนี้เนสันลาชนะครับจะไม่สามารถใช้งานคียานาฮูเฟนะครับและก็ เนลสันเซเมโดนะครับที่เจ็บนะครับรวมไปถึงทางฮวงฮีชานนะครับที่เจ็บจากนัดล่าสุดที่เจอกับเอเวอร์ตันนะครับนัดนี้ชัยชนะแลกมาด้วยเลือดของฮวงฮีชานนะครับทำให้นัดนี้เขาอาจจะกลับมาฟิตไม่ทันนะครับซึ่งวันนี้ลาชน่าจะเลือกใช้ให้เปโดเนโตและก็เดนิเอลโพเดสนะครับลงสนามแทนฮวงฮีชานและก็เจ้ามูตินโญ่นะครับในส่วนของลีดวันนี้อาจจะไม่มีเลียมคูเปอร์นะครับเทเลอร์โรเบิร์ตนะครับลีโอเจเดจูเนียร์ฟิโปแล้วก็ควินฟิลิปส์นะครับที่เจ็บนะครับรวมไปถึงทางโรดิโก้นะครับที่นัดที่แล้วเจ็บก็อาจจะไม่ได้ลงในนัดนี้นะครับทำให้เจสซี่มาร์ชนะครับเลือกใช้โรบินคอกแทน โรดิโก้ในนัดนี้แล้วก็ให้โจเกลฮาร์นะครับเป็นหัวหอกในการล่าตาข่ายในครั้งนี้นะครับคู่นี้เนี่ยผมมองว่าวูฟนะครับที่ตอนนี้ชนะมา2นัดติดนะครับหลังจากกลับมาจากการแพ้นะครับซึ่งก่อนนั้นเนี่ยเขาแพ้มา3นัดติดนะซึ่งนัดนี้ผมมองว่าไม่น่าจะกดดันเท่าไหร่ที่ต้องมาเจอกับทีมที่เพิ่งเก็บชัยชนะมาได้แค่ครั้งเดียวหลังจากแพ้มา6นัดติดแล้วก็ในส่วนของเกมเยือนนั้น 3-4 นัดล่าสุดนี้ก็แพ้รวดเลยนะครับโดยยังทำไม่ได้สักประตูในเกมเยือน3เกมล่าสุดนะและใน3เกมนี้นะครับโดนยิงไปยับๆเลย10ประตูนะครับตอนนี้ ทาง ลีดเองเนี่ยก็มีตัวผู้เล่นที่เจ็บสะสมอยู่เยอะนะครับจบเกมผมว่ายังไงนัดนี้วูฟก็ได้เปรียบน่าจะเก็บชัยชนะในบ้านไปแบบไม่ยากเย็นนะครับและนี่คือทั้งหมดของ ติวบอลเต็งในวันนี้นะครับก็ขอให้เพื่อนๆนะครับรับชมฟุตบอลอย่างมีความสุขนะครับหากชอบหรือว่าถูกใจก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับหรือว่ามีข้อคิดเห็นติติงยังไงเม้นมาได้เลยนะครับและที่สำคัญนะครับเพื่อนๆหากจะลงทุนลงอะไรไปนะผมก็ขอให้ลงไปอย่างมีสตินะครับสำหรับวันนี้ก็หมดหน้าที่ผมละต้องขอตัวลา